สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยสี่สิบสอง ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาแล้ว ยี่สิบสอง ปี ออกจากงานอายุ ห้าสิบสี่ ปี ปีที่ออกส่งไป หก เดือน แล้วหยุดส่งตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี รับชราภาพ หก เดือน คิดเปอร์เซ็นต์ให้ไหมครับ น่าจะหมายถึงว่าเวลาคิดเงินชราภาพเนี่ย หก เดือนที่เกินมาเนี่ย จะทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไหม ต้องไปดูครับว่า ยี่สิบสอง ปีเนี่ยมันยังไงกันแน่ถ้า ยี่สิบสอง ปีหมายความว่ามันคือ สิบสอง เดือนทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง ไม่ขาดไม่เกิน หก เดือนนี้ก็จะไม่มีความหมาย เพราะว่ามันไม่เต็ม สิบสอง เดือนครับ การที่จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนั้นต้องเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทุกๆ สิบสอง เดือน เกินมาอาจจะหลายรอบแล้ว แต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยไม่ถึง สิบสอง เดือนก็ไม่เพิ่มครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าในปีสุดท้ายเนี่ยคุณทำงานไม่ถึงเดือนธันวาคม แล้วจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มไปเสียทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ว่าตอนเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นทำงานยังไง และส่งมายังไงมีการเว้นยังไง คือทางที่แน่นอนที่สุดควรนับเป็นเดือน แล้วค่อยมาหาร สิบสอง แล้วดูว่ามันมีเศษเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางคนมีการเข้ามีการออก มีการเว้นว่าง คุณต้องรู้ครับว่ามันเป็นทั้งหมดกี่เดือน จะได้รู้ว่ามันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทั้งหมดกี่เดือน ถ้านับเป็น สิบสอง เดือน มันเป็น สิบสอง เดือนกี่รอบแล้ว แล้วมันมีเศษอยู่เท่าไหร่ คุณจะได้รู้ด้วยว่า ยี่สิบสอง ปีเนี่ยมันมีเศษไหม ถ้ามันมีเศษ อย่างเช่น มันเศษมา เจ็ด เดือน แล้วคุณเพิ่มมาอีก หก เดือน อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มแน่นอน แต่ว่าเดือนที่หกเนี่ยอาจจะไม่มีความหมาย มันจะมีความหมายถึงแค่เดือนที่ห้านะครับ อันนี้คือสมมุตินะว่าของเก่าเนี่ยมันมีเศษ เจ็ด เดือนนะครับ คุณก็บวกปีสุดท้ายไปอีก ห้า เดือนก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาแล้ว ส่วนเดือนที่หกก็จะไม่เพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือมันต้องเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทุกๆ สิบสอง เดือน เปอร์เซ็นต์จึงจะเพิ่ม เกินแค่ หก เดือนไม่เพิ่ม เกิน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า เดือน สิบ เดือน หรือ สิบเอ็ด เดือนก็ยังไม่เพิ่ม ต้องเกินมาทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ ไปนับดูดีๆนะครับว่า ยี่สิบสอง ปีมันใช่ สิบสอง เดือน สิบสอง รอบไหม ถ้า สิบสอง เดือน สิบสอง รอบ หก เดือนไม่ได้มีผลทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม แต่ถ้าไม่ใช่ สิบสอง เดือนทั้งหมด ยี่สิบสอง รอบ คุณอาจจะมีเศษ คุณก็ต้องไปนับดูว่าเศษที่อยู่ในช่วงที่คุณบอกว่า ยี่สิบสอง ปีเนี่ย เอามารวมกับ หก เดือนแล้ว มันได้เพิ่มมาอีก สิบสอง เดือนไหม ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ